I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I.
ค่ะ
มีคนดูเยอะมากครับเลยทำไมกำลังไปบ้านพี่เนี่ยโอเคครับบ้านพี่จอยนะครับบ้านพี่จอยพี่จอยอะไรอยู่ไหนครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับโอเคได้เวลาแล้วผม
รักกัน
ขอลงกันนะครับผมเจอกันในไลฟ์ครูนะครับ
สวยค่ะขอบคุณค่ะ
และพี่จอยและพี่เนและพี่บอยนะครับโอเคนะครับไว้มาเป็นรอบหน้าโอเคครับ <coughs> ว่างๆเดี๋ยวจะเข้ามาไลฟ์เล่นๆนะครับเข้ามาไลฟ์พูดคุยไปแล้วขอบคุณคนที่เข้ามาเข้ามาดูนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ชานมอร่อยไหมใครส่งมาให้สารภาพมา ลุงพี่จอนพี่การหมดสวัสดีครับ เอ็มซีขอบคุณครับอุ้ยสำหรับกุหลาบครับ พี่มูลอะไร พี่เจมไม่กล้าเดินเข้ามากลัวโดนแซว
ไหนพี่เจมส์อ่ะ
คิดถึงแม่ลุงสวัสดีค่ะคิดถึงขอบคุณครับเบียร์สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่เจอไม่เจอ ครับ
โดดมาแป๊กอย่างไวสวัสดีครับกูมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนนะครับเย้กลับบ้านแล้วสวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับ
ประมาณนั้นครับ
หนูรอตั้งนานแน่
ครับ
พี่สาวพี่
รอใครรอพี่เหรอ่ะ
คิดถึงสวัสดีเธอสวัสดีครับนี่คุณ
รอ กินได้ไหม
คุณจิใช่ไหมสวัสดีครับลูกแป๊กบอกครูอะไรครูเบียร์สอนนสทเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วครับ
ชวนพี่เจมส์กินนมชวนพี่เจมส์กินเหล้าวะ
ไม่ได้กันไป
บอกพี่จอยน่ะเอาที่พี่เจมส์กินได้มาด้วย
จอยมาแจ้
โยมันปล่อยไม่ใช่เหรอ
ได้ไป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 
สวัสดีครับ กลับบ้านตอนไหน
บางอย่างอยู่ไหนวะ
นาสิหลังเคลียร์งานแล้วนะคะแล้วก็กลับแล้ว
เอาเอามันไปวันเกิดใครเรา
เอ๊ะมาไม่รู้มาชวนใจเดียวไหม
ก็อาจสิรับแค่งานงานเดียวก่อนนะคะหลังจากนี้ก็น่าจะรับแค่งานเดียวก่อนงานคู่ก็
มามามาถึงตีที่ปุ๊บ
ถ้ามันไม่ไกลมาก
เดี๋ยว
เก็บเก็บติกหลังบ้านด้วย
ก็หรือว่ามันถ้ามันมันไม่มีอะไรก็น่าจะกลับได้ไม่เคลียร์บ้านกลับค่ะกลับค่ะ
เดี๋ยว
ติกหลังบ้านมันบอกให้เก็บกัน
ก็เดี๋ยวก็กลับไป มันยังไม่เปิดเทอมของหนูเรียนสาธารณสุขเปิดเทอมวันที่ยี่สิบเก้าแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าหนูชื่อเองจี้อ๋อสวัสดีครับเต
อ๋อ
มาป้องกัน
งครับ
ฮะ
ครับ
เองจี้สวัสดีครับอีกเนี่ยมันน่ารักมันน่ารักต่างคนต่าง
เราเรามาป้องกัน
พี่ไม่ชอบแก้ไขพี่ชอบ
ต่างครอบครัว แก้ผ้า
เดี๋ยว
<laughs> จริงๆห้ามทิ้งพี่เนนะถ้าพี่เนนะถ้าพี่พี่เนดื้ออีหลีขันเขียว
ฮะ
พี่เนดื้อจริงๆจริงๆไหมเมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนพี่จอยบอกพี่เนไม่ชอบหนีนอกบ้านแต่วันนี้ไปไม่บอกเลย
ดื้อตรงไหน แล้ว
อืมใช่นี้
แล้วแล้วแล้วพี่พี่ดื้อแล้วหนูหนูห่วงพี่ไหม
ไม่ค่ะปล่อยไปเลยดูแถมเงินสองล้านแล้วก็สีเข้าให้สิบสอบค่ะ
ปากแข็ง
จริงๆพี่เนน่ารักพี่ผู้ใดอยู่ใกล้พี่เนก็สิรู้ว่าพี่เนเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อบอุ่นอยู่
เออพูดดีพูดดีออมแก้มดีนะ
<laughs> พี่เนเป็นผู้ชายผู้หนึ่งที่อบอุ่นแต่ว่าอยู่กับน้องก็แบบทำตัวเหมือนเด็กบ้างนั่นแหละเพราะว่าเราจะไม่เข้ากับไปเคร่งครัดกับน้องบ่ได้เพราะว่ามันก็ต้องมีเวลาแบบเอ้ยเวลาผ่อนคลายเวลาเรียนจะไปเคร่งครัดกับน้องตลอดไม่ได้ก็ต้องมีแบบอยู่กับผู้ใหญ่ก็คืออยู่กับผู้ใหญ่ก็คือเราก็วางตัวแบบเออเขาให้เขาให้เขากับผู้ใหญ่ได้แล้วก็พออยู่กับเด็กๆน้องๆเราก็ต้องอยู่กับน้องๆเหมือนเด็ก
ถ้าถ้ากำนันไม่เป็นคำพูดพี่ก็ไม่เป็นคำพูดเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
<laughs> กำนันบอกว่า กำนันบอกว่าไม่กิน
ไม่กินอะไร
กำนันบอกว่าไม่กินไง กำนันบอกว่าไม่กินแล้วเออเออแล้วกำนันไปกินเราก็ไม่เป็นคำพูดเหมือนกัน
จริงเหรอ เอาได้เหรอ
เขาไปเซอร์ไพรส์วัดดี้
ได้
อย่าทิ้งพี่เนนะ
มีคนน้องได้ดมดม
โอ้ย ครูเบียร์แรงอืม ไม่หรอกมันให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเพราะว่าต่างคนต่างทำงานร่วมกันใช่ไหมต่างคนต่างต้องแบบทำงานร่วมกันอยู่ในตอนนี้คือ
ไม่ใช่ไหมอ่ะ ครับ
บางเทื่อถ้าถ้าสมมติเราเป็นแฟนกันทุกวันเนี้ยมันต้องมีหลายเรื่องหลายราวที่ทำให้เราทะเลาะผิดกันหรือไม่เข้าใจกันหลาย
ตัวโดยแจ้งมาเหรอ
หลายเรื่องหลายราวมันมันมันจะอยู่ด้วยกันลำบากก่อนหลาย
ตัวนั้นนี่
อยู่แบบนี้แหละดีแล้ว
คนอ้าวไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอยู่บ้านด้วยกันก็ก็เป็นผัวเมียเฮ้ยไม่ใช่อยู่บ้านด้วยกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่หนูก็อยู่กับพี่จอยอย่างเงี้ย เราก็อยู่กับพี่จอยพวกพี่เนี่ยคิดเยอะคิดเยอะว่าพวกเราแบบก็เป็นผัวเมียกันแล้วอยู่บ้านเฮ้ยไม่ใช่บ่แมนนะคะบ่แมน
อยู่กันหลายคน
อยู่กันหลายคนนะคะอยู่กับพี่พี่อะพี่เจมส์ก็อยู่แล้วก็อยู่กันหลายคนเนาะคือหลังคนหลังคนแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ผัวเมียกันแล้วอยู่บ้านด้วยกันแล้วลงมาอยู่กับผู้ชายนี่เหรอรักมวลสนุนตัวฮึ เหตุงานกับอะไรเลยบ่พี่น้อง <laughs> ฮึ นะคะ
เอาไปตัวนี้ ไปตัวเดียว
นะคะ เสียงแตก พี่จอยกำลังกลับมาล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อน ล็อกบ้านเลยพี่พี่พี่บอย ปล่อยผ่านใช่เปลี่ยนเรื่องใช่
เดี๋ยวทำงานครับบอกว่าล็อกบ้านเลย
หนูเจอหลายคำอยู่แต่ว่าหนูพยายามไม่อยากพูด สู้ งานร่วมกับพี่เนอีกก็จะได้ลงมาอีกต้องต้องดูคิวงานก่อนนะครับ เอฟ ซี จากงานที่ว่าอะไรคู่แรงใต้ให้ฟังที
เหลืองใต้
อ่าพันพือแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรพันพือแปลว่าอะไรใช่ใช่
อะไร
อ่า อันซ้อมซ้อมไหม
เอาไว้สาระ
หิวหิวเหนื่อยเหรอไม่
สาระเหรอ
ฮะ
สาระ สาระ
แกงไหมเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วไหม เหนื่อยแล้วไหมแล้วก็
ไปกอดก้อยเนี่ยผมกอด
ไม่รู้ฉีดฟิลเลอร์ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บไม่เจ็บครับ พี่บีเที่ยวพี่บีเที่ยวแล้วเหรอเที่ยวเหรอ
ไม่เที่ยวหล่ะ
เรียกคือนั้นไปนอนกับมัน
ไม่เที่ยวหล่ะ
คอมเมนต์ไม่ดีประสานใช่ครับ
พี่บีเดินมาตะกี้
พี่บีพี่บี พี่บีขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ
เดินมาพี่บอยพาแว้นมา
ไปแล้วนะคะสวัสดีครับ
พี่บอยพาแว้นมอไซค์มา
ยอดกูเบียร์ขอบคุณครับ เหนื่อยแล้วไหมใช่ไหม เหนื่อยแล้วไหม แล้วก็ คิดฮอดรู้ไหม แล้วก็อะไรอีก
สวัสดีเหมือนกันครับโอ้ยขอโทษ
แล้วก็อะไรอีก
พีคิว พีคิว พีคิวออก I can see เนอะ
เออ
อืม
เราก็จะไปออกนะ
สวัสดีครับ
ไว้
สามชาตลก
ออกไป หืม
เราไปออกรายการตลกดีไหม
ร้องเสียงเพี้ยน
เออ
ผมเคยผมเกือบเคยได้ออกนะ
น่ารักอย่างนี้ขอบคุณครับ
แต่อยู่ๆก็ไม่ได้ออกเฉยเลย
อ้าวทำไมอ่ะ สวัสดีครับ
อยู่ไกลดัง
อ่ามาขอบคุณครับ พี่เนไม่ค่อยมีคอแล้วพี่เนอ้วน
น้องต้มน้ำตาลแต่เดียวเป็นหม้อ
พี่เนอ้วน พี่เนอ้วน
เสื้อคู่เข้ามาขอบคุณเสื้อคู่เลยครับพี่ก็ส่งมาให้ครับผม
พี่ก็ส่งมาให้ผู้ชาย เป็นผู้ชายที่ติด คู่นี้ครั้งแรกงงเหมือนกันเข้ามาออกออกไม่ออกยากจริงๆ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ เสียงเสียงลูกชายคนเล็กสะเทือนใช่ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กเป็นลูกกอกเสกมาก็มาเสกให้กลับก็คือกลับ เสกให้แก้กางเกงในก็แค่ผมยาว เนี่ยผมหนูมันเสียพี่บีควรหนูควรสับออกไหม
อืมต้องไปตัดออก
สับออกแค่ปลายเนาะ
นี่เพิ่งไปตัดปลายมาตอนกลับไปบ้าน
หนูอ่ะเนี่ยมึงมึงผมหนูผมหนูจะเสียปลายแล้วหนูจะไปสับออกนิดเดียวนะคะหนูไม่ตัด
นี่ไงตอนกลับไปบ้านดูดิยังเป็นรอยตัด
อยากให้ครูเบียร์กับพี่เนไปหาพี่เบล พี่แม็กพี่เบลพี่แม็กไงอ่ะ
เบล เบลเบลนิพาดาเออเม็ก
อ๋อน้องแม็ก น้องแม็กกับน้องเบลใช่ไหม ติดตามฟังอยู่ขอบคุณครับเสียงเหมือนอาร์มชุติมาเลยอืม
เม็กเม็กยังไปดิ
ละแม่นว่าเจ้านางทางใจอายผู้โลกาฝ่าเปลี่ยน
หนังปืนเลย
พี่เบียร์ถ้ารวยแล้ว
มาโต
อย่าทิ้งพี่เนพี่เนเป็นคนดีพี่เนเป็นคนดีค่ะพี่เนเป็นคนอบอุ่นมากใครอยู่ข้างๆพี่เนจะรู้ว่าพี่เนเป็นผู้ชายหนึ่งคนหนึ่งที่อบอุ่น
โตตัง
แล้วก็มีดื้อบางครั้งถ้าดื้อมาเราก็จะสอน ห้ามทิ้งพี่เนนะถ้าพี่เนนะ ถ้าพี่พี่เนดื้ออีหลีขันเขียว
ฮะ
พี่เนดื้อจริงๆจริงๆไหม
ดื้อตรงไหน
เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนพี่จอยบอกพี่เนไม่ชอบหนีนอกบ้านแต่วันนี้ไปไม่บอกเลย
แล้ว
อืมใช่นี้
แล้วแล้วแล้วพี่พี่ดื้อแล้วหนูหนูห่วงพี่ไหม
ไม่ค่ะปล่อยไปเลยดูแถมเงินสองล้านแล้วก็สีเข้าให้สิบสอบค่ะ
ปากแข็ง
จริงๆพี่เนน่ารักพี่ผู้ใดอยู่ใกล้พี่เนก็สิรู้ว่าพี่เนเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อบอุ่นอยู่
เออพูดดีพูดดีออมแก้มดีนะ
<laughs> พี่เนเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อบอุ่นแต่ว่าอยู่กับน้องก็แบบทำตัวเหมือนเด็กบ้างนั่นแหละเพราะว่าเราจะไม่ห้องกับไปเคร่งครัดกับน้องบ่ได้เพราะว่า มันก็ต้องมีเวลาแบบเอ้ยเวลาผ่อนคลายเวลาเรียนจะไปเคร่งครัดกับน้องตลอดไม่ได้ก็ต้องมีแบบ อยู่กับผู้ใหญ่ก็คืออยู่กับผู้ใหญ่ก็คือเราก็วางตัวแบบเออให้เขาให้เขากับผู้ใหญ่ได้แล้วก็ พออยู่กับเด็กๆน้องๆเราก็ต้องอยู่กับน้องๆเหมือนเด็ก
ถ้าถ้ากำนันไม่เป็นคำพูดพี่ก็ไม่เป็นคำพูดเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
<laughs> กำนันบอกว่า กำนันบอกว่าไม่กิน
ไม่กินอะไร
กำนันบอกว่าไม่กินไง กำนันบอกว่าไม่กินแล้วเออเออแล้วกำนันไปกิน
จริงเหรอ หอมหอมเลยหอมเลยหอมเลย หอมเลยหอมเลย
บ้านแต่ได้ใจไม่เคยลอกใครเสียหลัง จะให้น้องผู้ฟังยอมทำทุกอย่างให้เธอนั้นไปจากใจเด็กตายคนนี้นั่งเล่นดีปีแล้วหัวทำร้าย
ขอบคุณบีบีเซรั่มนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้เพลงนี้ครับผม นี่
เอาไหม
ห้านั่นเลยเมนูขึ้นละ
ฉันก็ทำได้ ยืนหนึ่งเรื่องผิวขาว บ้านบ้านแต่ได้ใจ คนเกร
โอเคครับเดี๋ยวผมลงก่อนครับเดี๋ยว เป็นแฟนกับเด็กบ้านๆอย่างพี่ได้ไหม
สิจีบผู้สาวทั้งที่นี่บ่มีดอกไม้มาให้เลยเตี่ย
พี่ไม่มีล็อกช่อดอกไม้สวยๆ พี่มีแค่ช่อดีพี่ แทนความจริงใจของเด็กบ้านๆคนนี้
โอ้ย
จูบเลยจูบเลยจูบเลย